ช่วง อป.มช.คุยข่าว
เรื่องแรกวันนี้ครับคุณประวีณา
ค่ะก็เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องกรมควบคุมโรคนะคะเตือนฝากเตือนมานะคะ ในเรื่องของเห็ดนะคะในช่วงนี้คุณสมศักดิ์คะก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วในช่วงหน้าร้อนอากาศอบอ้าวนะคะเห็ดจะออกในช่วงนี้นะคะ
ครับ เป็นเห็ดที่มีพิษบ้างเป็นเห็ดที่ทานได้บ้าง
ใช่ ต้องดูให้ดีๆนะคะ
ต้องดูให้ดีเลยนะครับวันนี้เราจะนำเอาเรื่องราวของเห็ดที่เป็นพิษดูอย่างไร กรมควบคุมโรคนะครับมีความห่วงใยในพี่น้องประชาชนเนื่องจากช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนตกทำให้เริ่มมีเห็ดป่า
ใช่
หรือว่าเห็ดขึ้นตามธรรมชาติหลากหลายชนิดเลยนะครับทั้งเห็ดกินได้และเห็ดที่เป็นพิษโดยเฉพาะเห็ด ในระยะดอกตูมเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกันจนไม่สามารถแยกได้ด้วยตาเปล่าว่ามี พิษหรือไม่มีพิษนอกจากมีความรู้ความชำนาญเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเข้าใจผิด
บาง ใช่ค่ะ
จะนำเห็ดมาปรุงอาหารประกอบอาหารจนเกิดอาการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้
โอ้โหมีพิษร้ายแรงเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญนะครับ
บางครั้งนะคะคุณสมศักดิ์การเก็บเห็ดหรือว่ามาขายกองกองรวมกันเนี่ยบางทีก็จะมีเห็ดสักหนึ่งดอกที่เป็นพิษก็อาจเป็นได้เช่นเดียวกันอันนี้ต้องดูให้ดีๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่เห็ดที่เป็นพิษนี่เป็นสาเหตุในการเจ็บป่วยและเสียชีวิตที่พบบ่อยๆก็คือเห็ดระโงกพิษ
โอ้โหเห็ดละโงกแล้วยังมีเห็ดละโงกพิษด้วย
เป็นไง มันมีเห็ดระโงก
เห็ดที่กินได้กับที่กินไม่ได้
กินได้ที่กินไม่ได้คุณปวีณาเคยชอบกินเห็ดไหม
ชอบค่ะ
โอ้เป็นคนพื้นเพที่มีเห็ดขึ้นแล้วก็ชอบกินเห็ดมากๆเลยนะครับ
ชอบไปเก็บเห็ดด้วยนะคะ
เห็ดระโงกพิษเนี่ยบางแห่งเรียกเห็ดระโงกหินนะ
อื
เห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงกพิษบางแห่งเรียก
ม
เห็ด
เห็ดละงาก
ระโงกหินหรือเห็ดระงากหรือเห็ด
ใช่
ไข่ตายซาก
โอ้โห
โอ้มันมีหลายชื่อเนาะ
ค่ะเห็ดพิษชนิดนี้นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายกับเห็ดละโงกขาวนั่นเองนะคะหรือว่าเห็ดไข่ท่านถ้าหากว่าซึ่งเป็นเห็ดที่กินได้นะแตกต่างกันนะคะเห็ดละโงกขาวกินได้จะมีรอยขีดสั้นๆนะคะเหมือนกับ ซี่หวีนะคะที่ผิวรอบขอบหมวกของเห็ดนะคะเมื่อผ่านก้านจะเห็นว่าก้านกลวงนะคะเห็ดละโงกพบมากในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ
อ๋อนี่เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะเดือนนี้เดือนเมษายนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาพบกันที่ไหนครับมักพบในป่าเต็งรัง
ป่าเต็งรัง
ป่าเบญจพรรณหรือป่าที่มีลักษณะค่อนข้างโปร่งมีแสงแดดส่องถึงพื้นล่าง แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีไม้วงยางนา
ยางนา
ไม้วงยางนาคือเช่นยางนาตะเคียนกระบากรังพยอมอยู่ร่วมกันนะ
ค่ะ
หลังกินเห็ดระโงกพิษมักจะเกิดอาการทันทีแต่จะมีอาการ มักจะไม่เกิดอาการทันทีนะครับขออภัย
หลังที่กินเข้าไปประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ
ก็จะมีการมีอาการแหละ
ใช่จึงควรรีบไปพบแพทย์นะคะแม้ว่าอาการจะดีขึ้นในช่วงแรกก็ตามนะคะอย่าชะล่าใจเป็นอันขาดนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะพิษอาจจะทำลายตับแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้แม้กินเพียงแค่ดอกเดียว
นั่น โอ้โหระโงกพิษเนี่ยนะ
ใช่
เป็นอันตรายมากๆเลยนะครับ เห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งที่มักพบบ่อยๆก็คือเห็ดถ่านเลือด เป็นไงคุณประวีณา
ดอกจะมีขนาดใหญ่แล้วก็หนานะคะหลังดอกก็จะมีสีดำเล็กน้อยนะคะเมื่อหักก้านเนื้อสีขาวออกก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีแดงนะคะชาวบ้านจึงเรียกว่าเห็ดถ่านเลือดนั่นเองนะคะมีลักษณะคล้ายกับเห็ดถ่านใหญ่แล้วก็เห็ดถ่านเล็กนะคะพบมากในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะมักจะขึ้นใต้ต้น
เอาเหรอครับ นั่น ครับ เหียง
เหียงนะคะแล้วก็ต้นพยอมนะคะแล้วก็หากว่ารับประทานเข้าไปภายใน2ชั่วโมงนะคะก็จะเกิดอาการระคายเคืองนะคะในระบบทางเดินอาหารนะคะหลังจาก6ชั่วโมงนะคะก็จะมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อนะคะเกิดสภาวะกล้ามเนื้อสลายจนกระทั่งตับแล้วก็ไตวายแล้วก็เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ
เอานั่น โอ้โหเห็ดประเภทเห็ด2ชนิดแล้วนะ
น่ากลัว น่ากลัวจัง
2ชนิดแล้วนะ
แหมทำให้ไม่กล้าทานเห็ดเลยนะคะ
จริงๆเลยอาการหลังกินเห็ดพิษนะครับมีตั้งแต่เล็กน้อยได้แก่วิงเวียนอาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวจนถึงอาการรุนแรง
ใช่ ไตวาย
ไตวายตับวายแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ
โอ้
อันนี้น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคะ
ยตายตายตาย การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับหากที่บ้านมีผงถ่านกำมะถันหรือผงคาร์บอนให้รีบกินเพื่อไปดูดซับพิษ และก็จิบน้ำเพื่อชดเชยของเหลวที่เสียไป
อืม ค่ะ
ที่สำคัญนะครับควรรีบไปสถานพยาบาลใกล้บ้านให้เร็วที่สุดนะพร้อมแจ้งประวัติการกินเห็ดและก็นำตัวอย่างเห็ดที่เหลือหรือว่าภาพถ่ายเห็ดไปด้วยไม่ควรที่จะกระตุ้นให้อาเจียนเช่นล้วงคอหรือกินไข่ดาว
ให้เร็วที่สุด นะ อืม
ไข่ขาวดิบเพราะว่าอาจจะทำให้สำลักเกิดอาการติดเชื้อเกิดแผลในคอและช่องปาก
ใช่แล้วก็
ความดันต่ำและก็ระดับเกลือแร่ผิดปกติจากการอาเจียนที่มากเกินไป
ใช่ค่ะ
เนื่องจากพิษ จากเห็ดทำให้อาเจียนมากอยู่แล้ว
นะคะดังนั้นกรมควบคุมโรคนะคะมีความห่วงใยนะคะจึงขอให้พี่น้องประชาชนนะคะหลีกเลี่ยงการเก็บเห็ดและก็กินเห็ดป่านะคะเห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติที่ไม่รู้จักนะคะหรือว่าไม่แน่ใจว่ากินได้ไม่เก็บเห็ดบริเวณที่มีการใช้สารเคมีด้วยนะคะเนื่องจากว่าเห็ดจะดูดซับพิษจากสารเคมีนะคะมาไว้ในดอกเห็ดนั่นเองเมื่อทานเข้าไปนะคะเห็ดดิบนะคะเช่นเห็ดน้ำหมากนะคะหรือว่าเห็ดร่วมกับเครื่องดื่มที่ เรียกว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะเช่นเห็ดหิ่งห้อยนะคะเห็ดน้ำหมึกหรือว่าเห็ดถั่วที่ขึ้นตามธรรมชาติเพราะจะทำให้เกิดพิษได้นะคะดังนั้นจึงควรที่จะพึง ระลึกเสมอว่าเห็ดพิษทุกชนิดนะคะแม้ทำให้สุกแล้วความร้อนก็ไม่สามารถที่จะทำลายพิษได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเห็ดไม่รู้จักนะคะไม่แน่ใจนะคะไม่เก็บกินนะคะหากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้สายด่วนกรมควบคุมโรคเลยนะคะ1422ค่ะ
เห็ดไม่รู้จักไม่แน่ใจไม่เก็บไม่กิน
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับถ้าหากว่าไม่แน่ใจถึงแม้จะรู้จักก็จริงนะฮะไม่ รู้จักก็จริงอยู่ถ้าไม่แน่ใจก็อย่าไปเก็บมากินเลย
ใช่ค่ะ
ผมว่าเห็ดหน้านี้ไม่น่ากินแล้วล่ะ
ทำไมคะ
กินไข่มดแดงดีกว่า
โอ้ไข่มดแดงออกช่วงนี้ค่ะช่วงเดือนเมษานะคะ
เหรอ
สุพรรณบุรีไข่มดแดงหายากค่ะเพราะว่า สุพรรณบุรีของเรานั้นในเรื่องของการเกษตรนั้นใช้สารเคมีค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นมดแดงเนี่ย จึงไม่ค่อยมีนะคะตายหมดนะ
ตอนนี้มดแดงไปเฝ้ามะม่วงเยอะ เพราะว่ามะม่วงมีเต็มบ้านเป็นเมืองไปหมดเลย
ใช่
มะม่วงที่สุพรรณบุรีเนี่ยมดแดงไปเฝ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวไข่มดแดงไม่ค่อยมีตามต้นไม้ต่างๆอยู่ต้นมะม่วงหมดนะครับเพราะว่ามะม่วงปีนี้ก็ราคาไม่ค่อยดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ราคาถูก
ราคาถูกเพราะว่ามดแดงมาเฝ้าเยอะ
ว่ากันไปนะคะ
นี่คือช่วงของรายการอป.มช.คุยข่าวนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz ทุกวันอาทิตย์ 13 น.ถึง 14 น.แต่ละอาทิตย์ก็จะมีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับอาทิตย์นี้ 27 เมษายน 2568 แล้วนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่าอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับขอให้ผู้ประกอบกิจการอาหารดำเนินการเกี่ยวกับการยื่นขอรับใบอนุญาตให้ถูกต้องเพื่อสุขภาพสุขอนามัยของพี่น้องประชาชน ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่านายนิทัศน์ขำคงนะครับได้เปิดเผยว่าตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่า ได้ประกาศใช้ข้อบัญญัติเรื่องสถานที่จัดจำหน่ายและสถานที่
อาหาร
สะสมอาหารนะครับปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่า มีหน้าที่ออกใบอนุญาตหรือรับรองการจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารและสถานที่สะสมอาหารเพื่อให้การดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่าเรื่องสถานที่จำหน่ายอาหารและสถานที่สะสมอาหารปีพุทธศักราช 2568 เพื่อ ประโยชน์ในการรักษาสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพของพี่น้องประชาชน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนโดยรวมนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่า จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบกิจการดำเนินการยื่น ขอรับใบอนุญาตหรือหนังสือรับรอง จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเท่า ตามวันเวลาที่เป็นเวลาของราชการนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ 035 440 512 นะครับ 035 440 512 ก็มันมีความจำเป็นนะเพราะว่าทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะดูแลแล้วก็กำกับในเรื่องของสุขอนามัยของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่อง
อาหารเนี่ยต้องสะอาดนะ
อาหารนี้เห็นมีในเรื่องของ ไม่แน่ใจว่าทางดูแลถึงไหมเกี่ยวกับทางด้านตลาดนัดต่างๆ
คือช่วงนี้นะคะคุณสมศักดิ์อากาศร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทานอาหารเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ โรคท้องร่วงก็ระบาดในช่วงนี้นี่แหละนะคะเพราะว่าอาหารนั้น บูดแล้วก็เสียหายได้ง่ายนะคะจะทานอาหารก็ต้องทานระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้นะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะบ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดสุพรรณบุรีขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีนะคะสนับสนุนสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ใช้ บริการภายในบ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นางสาวประภาวัฒน์วัฒนศิลป์นะคะหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้กล่าวว่าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ใช้บริการภายในบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะและเด็กๆนะคะที่ครอบครัวประสบความยากลำบากในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสำหรับสิ่งของที่ต้องการรับบริจาคนะก็จะประกอบไปด้วยเครื่องเล่นเด็กกลางแจ้งขนาดเล็กนมผงเด็กสูตร แพ้นมวัวนะคะแล้วก็สูตร2สูตร1นม UHT นะคะรสจืดนะคะแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะไซส์ NBL XXL นะคะอุปกรณ์การเรียนนะคะสื่อของเล่นนะคะส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะคะรวมไปถึงหนังสือส่งเสริมพัฒนาการเด็ก กระดาษขาวกระดาษสีนะคะสีไม้สีเทียนนะคะสมุดภาพนะคะหนังสือนิทานนะคะปูนปั้นดินน้ำมันสมุดปากกาดินสอกระเป๋านักเรียนนะคะตุ๊กตามือหนึ่งหรือมือสองก็ได้นะคะชั้นวางนิทานนะคะชั้นวางหนังสือของเล่น กางเกงขาสั้นนะคะคลุมเข่ากางเกงกีฬาขายาวนะคะชุดชั้นในผู้หญิงคละไซส์นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงนะคะชุดเครื่องนอนนะคะ 3.5 ฟุตนะคะผ้าห่มผ้าปูที่นอนอุปกรณ์ แล้วก็รวมไปถึงถุงพลาสติกนะคะไซส์ใหญ่นะคะแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์การซ่อมสร้างบ้านเด็กและประสบความยากลำบากนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟประตูหน้าต่างนะคะไม้ฝาสีทาบ้านนะคะเครื่องกรองน้ำอ่างล้างมือเด็กนะคะอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องก็ได้นะคะและอื่นๆนะคะ เขาเรียกว่าผู้ที่สนใจนะคะที่จะบริจาคได้นะคะที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีเลขที่11ถนนนางสายทองนะคะตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะบริจาคสิ่งของนะคะ 035525224 ขอย้ำนะคะ 035525224 ติดต่อสอบถามได้เบอร์นี้เลยค่ะ
ตามกำลังศรัทธานะ
ใช่ค่ะ
ใครที่จะร่วมบริจาคก็เชิญได้เลยนะครับอีกครั้งหนึ่ง 035 525 224 นะครับที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีคนร่วมบริจาคกันอยู่แล้วเนาะ
คุณสมศักดิ์เคยเข้าไปเยี่ยมไหมคะบ้านพักเด็ก
เคย นะครับก็เคยไปพบไปเห็นเด็กๆที่อยู่กัน ลักษณะแบบ ก็ดูแลกันตาม หลักวิชาการนะครับที่นี่ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ดูแลกันอยู่นะครับในส่วนนี้ก็ถือได้ว่า
ค่ะ
มีอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้อันนี้มันเป็นการนอกเหนือจากงบประมาณที่ทางราชการให้มาแล้ว
อื
มันคงไม่เพียงพอแน่ๆนะครับเพราะว่ามีการให้การบริการค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
ม ค่ะ
มาเรื่องนี้ครับคุณประวีณา
ค่ะ
กกต.ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุพรรณบุรีประชาสัมพันธ์สีบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่จะมีการเลือกตั้งวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะครับ นายนิรันดร์บุญราชนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงาน กกต.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยว่า สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีขอประชาสัมพันธ์สีของบัตรเลือกตั้งที่จะใช้ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีชื่ออยู่ โดยได้มีการแยกสีบัตรเลือกตั้งให้มีความแตกต่างกันระหว่างบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเป็นบัตรสีเขียว บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเป็นบัตรสีเหลืองทอง นะครับย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเป็นบัตรสีเขียวบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเป็นบัตรสีเหลืองทองทางนี้จังหวัดสุพรรณบุรีมี46เทศบาลประกอบด้วย2เทศบาลเมืองและ44เทศบาลตำบล มีเทศบาล9แห่งที่มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีไปแล้วดังนั้นวันที่11พฤษภาคม2568นะครับจะคงเหลือเทศบาล37แห่งที่มีการเลือกตั้งพร้อมกันทั้งสมาชิกและ สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีโดยประชาชนสามารถดูรายชื่อและข้อมูลเบื้องต้นของผู้สมัครได้ที่ รับการประกาศรับรองรายชื่อแล้วที่ป้ายประชาสัมพันธ์หน้าสำนักงานเทศบาลในพื้นที่ของตน หรือที่แอปพลิเคชัน Smart Vote และขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่
ค่ะนี่ก็เป็นในเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเลือกตั้งในวันที่
ตอน
11 พฤษภาคมนะคะ
ครับตอนนี้ก็ถือว่าเราใช้เวลามาเกือบจะ 20 นาทีแล้วเนาะ
ค่ะพักเบรก
พัก ฟังเพลงสัก ครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมากับเรื่องราวต่างๆที่รอคุณอยู่นะครับหลังพักเบรกฟังเพลงครับ